เช้ากินค่ำแบบนี้ครับ
ครับ
อันเนี้ย ต้องการจะแบบสื่อสารเรื่องอะไรออกไปถึงคนอ่านบ้างฮะ
ตอนที่เขียนจริงๆก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเสียมากมายครับก็ ถ้าเรียนตามตรงนี้ก็คือว่า เราอยากที่จะ ทบทวนความหลังของเราซึ่งอยู่ในวัยเยาว์แล้วก็เราพบว่า
อืม
คือเราจะเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับมันก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเราเล่าแล้วเรามีความสุขเนี่ย
อืม อืม
มันมีความสุขที่ล้นปรี่จนกระทั่งอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับอันนี้ก็คงลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เวลาเล่าถึงฉากนั้นฉากนี้ทุกๆฉากเนี่ยเราก็จะจำได้ติดตาเพราะฉะนั้นเวลาเล่า
อืม
ก็จะมีความสุขมากๆเท่านั้นเองก็เป็นเรื่องที่ความสุขนำไปทั้งนั้นนะครับ
อืมโอ้จริงๆเราก็จะเห็นอย่างเรื่องของการทำสวนยางใช่ไหมเรื่องของการทำเหมืองแร่การละเล่นขำๆอย่างว่าทำสวนยางไม่ได้ฝนตกก็จะต้องไปอะไรนะเล่นหนังตะลุง
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือเป็นช่วยอธิบายเล่าเรื่องตอนนั้นนิดนึงได้ไหมว่าวิถีชีวิต ภาคใต้ที่เป็นยังไงบ้าง
ก็ คือเมื่อตอนเป็นเด็กๆเนี่ยครับก็คือจะเรียนดีจะเรียนไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยถ้าเราเป็นลูกชาวสวนยางชาวไร่ชาวนาเนี่ยครับ
ครับ
มันก็จะไม่มีข้อแม้คุณตัวเล็กตัวโตอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องทำในสิ่งที่พ่อแม่ทำใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็คือถ้าทางพ่อแม่เขา ต้องตื่นมากรีดยางเราเป็นลูกถ้าเป็นลูกที่ดีเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือทางพ่อแม่
อืม
คือจะ อาจจะตัวเล็กหรือว่าอายุน้อยสักแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราพอจะทำอะไรได้เราก็ต้องทำใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ก็เราก็ต้องทำทุกๆอย่างแต่ว่าอย่างที่เล่าในเรื่องนี้ก็คือว่าเราก็พยายามทำทุกๆอย่างแล้วแต่ว่า
อืม
ในขณะที่แม่นี่ก็จะคอยเปรียบเทียบว่าจ้อยซึ่งเป็นตัวเอกซึ่งก็คือจริงๆก็คือผมนั่นแหละจ้อยซึ่งเป็นตัวเอกเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาจะเปรียบเทียบกับน้องชายอะครับ ทางน้องชายรู้สึกจะทำได้ดีกว่าหมด
อืม อืม
ทีนี้เราก็เกิดความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจเราก็จะสับสนว่าตกลงแม่เป็นคนลำเอียงหรือเปล่ารักเราหรือเปล่า
อืมเราแค่ตัวเล็กหน่อยทำไมไปรักน้องมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ <laughs> ครับ
นะฮะ
ครับ
คือส่วนหนึ่งจริงๆมันก็จะเห็นเรื่องหนึ่งอย่างเรื่องของปัญหาของคนที่ทำสวนยางเรื่องปัญหาคนที่ทำเหมืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
มันสะท้อนให้มันเหมือนกับสภาพสังคมปัจจุบันยังไงของภาคใต้ในปัจจุบันบ้างครับ
คือถ้าจะเล่าให้ตรงไปตรงมาอีกทีนี่ก็คือว่าผมคิดว่าการทำสวนยางในความจริงเป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าคือโดยธรรมชาติของคนเนี่ยก็อยากที่จะเปลี่ยนอะไรให้มันดูดีขึ้นอีกหน่อยให้มีเงินมากขึ้นอีกหน่อยให้ดูอาจจะอะไรล่ะหรูหราฟู่ฟ้าขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหมครับ ก็ในตอนนั้นก็จะมีข่าวว่า ถ้าใครอยากที่จะรวยเนี่ย
ครับ
ก็ให้ไปที่เขาศูนย์ เขาศูนย์อยู่ที่ อะไรละอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่
นะครับ
ครับ
ก็ คนก็ไปทำกันเยอะแยะมากเพราะนั้นก็จะเรียกว่าก็ทุกๆคนก็ถ้าเกิดอยากรวยอยากจะก้าวหน้าก็จะไปกันหมดเลย ทีนี้ก็คือทางพ่อแม่ทางญาติต่างๆก็ไปกันหมดเลย
อืม
นี้พอไปอยู่กันมากๆเนี่ยมันก็จะเรียกว่าคือก็จะมีการแข่งแย่งแข่งขันกลายเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลย
อืม
เมืองอีกเมืองเลยก็อาจจะคล้ายๆกับกรุงเทพทุกวันนี้ก็ว่าได้นะฮะ
อืม ฮะ
ทีนี้ คือในตอนเด็กเราก็คงจะได้เรียนรู้นะว่าจริงๆอยู่ที่บ้านนอกตามธรรมดามันก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมเพียงเพราะว่าเราอยากที่จะมีเงินมากขึ้นเนี่ยทำไมเราจะต้องไปแข่งแย่งแข่งขันต้องไปฆ่าฟันต้องอะไรกันพวกนี้ครับ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่สอนเรามากเหมือนกัน
อื มนะครับผม ต้องถามว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าพอที่สุดแล้วเนี่ยก็เขาเล่มนี้เนี่ยถูกเลือกเป็นรางวัลหนังสือดีเด่นประจำปี 2556 นะแล้วก็เหมือนเขาแนะนำให้สำหรับเด็กและเยาวชนและวัยรุ่นอ่านด้วย
ก็ หนึ่งก็เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกัน
ครับ
สองคงต้องขอขอบคุณทางสำนักพิมพ์ด้วยนะครับที่ว่าได้
อืม
กรุณาส่งครับสถาบันบุ๊กนะฮะ
อืม
ทีนี้ ที่เหนือความคาดหมายเพราะผมคิดว่าในตอนที่ผมเขียนไปเนี่ยอย่างที่พูดถึงในตอนแรกก็คือว่าตอนเราเขียนเนี่ยเราก็มีความสุข มากพออยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ไอ้การมาได้รับรางวัลเนี่ยก็เป็นเรียกว่าก็เป็นผลพลอยได้แต่เป็นผลพลอยได้ที่ก็หวังว่าก็จะนำมาซึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นความสนใจจากคนอ่านที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เผื่อใครอ่านแล้วชอบก็อาจจะบอกต่อกันนะฮะ
อืม อืมจริงจริงๆคิดว่าแบบว่าจะช่วยให้พอได้รางวัลแล้วจะช่วยให้แบบว่ามีเด็กๆหันมาสนใจ
ครับ
วรรณกรรมเยาวชนเล่มนี้อะไรอย่างนี้บ้างมากขึ้นไหมฮะเวตรางวัลจะช่วยไหม
ผมหวังว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือถ้าดูใน ตัวเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีคนที่เป็นพ่อแม่หรือเป็นครูหรือเป็นผู้ปกครองอะครับเพราะว่าช่วยนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างพูดถึงชื่อเรื่องปั๊บอะครับลูกยางหรือเป็นลูกยางนาเนี่ยผมว่าในตอนนี้อาจจะมีเด็กน้อยคนที่จะเคยพบเคยเห็นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่า ก็เป็นคือถ้ามองในแง่บวกเนี่ยหมายถึงว่าก็เป็นจุดที่จะคอยเชื่อมต่อระหว่างแบบว่าคนเล็กกับคนโตเนี่ย
อ่า เขาบอกผู้ใหญ่กับเด็กนะครับ
เด็กเด็กกับคนโตก็หมายถึงว่าก็คืออะไรล่ะคือพอเด็กๆถามว่าแล้วไอ้ลูกยางนาเป็นยังไงหรือแม่หรือพ่อใช่ไหมครับ
อืม อืมก็จะได้
ทางพ่อแม่ก็อาจจะบอกว่ามันก็เป็นลูกเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์หมุนติ้วๆเหมือนอย่างที่ผมพูดถึงในตอนแรกก็เป็นจุดที่อาจจะพูดคุยกันได้ในครอบครัว
อื ม นะฮะ ต้องถามว่าผลงานที่ผ่านมาคุณนิกรจริงก็ได้รางวัลมาหลายเวทีนะฮะทั้งในอินอวอร์ดก็ได้ใช่ไหมฮะรางวัลอะไรนะ
แว่นแก้วครับ
แว่นแก้วก็ได้ใช่ไหมฮะรางวัลของหนังสือดีเด่นนี้ก็เพิ่งมาได้ปีนี้อีกแต่ส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นหนังสือที่เป็นวรรณกรรมเยาวชนทั้งส่วนมากนะครับทำไมถึงเน้นจะถ่ายทอดเรื่องราวหรือประสบการณ์ของตัวเองออกมาเป็นในเชิงวรรณกรรมเยาวชนซะมากกว่า
ครับผม ครับ ครับ จริงๆก็ยังไม่ได้เน้นเพียงแต่ว่าคืออาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าในขณะนี้เราก็มีผลงานลักษณะนี้ออกมา มากหน่อยแต่ความจริงก็เขียนอะไรที่อยากที่จะทำอะไรที่แตกต่างไปจากนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่า
อืม
ก็การเขียนเรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยก็ผมไม่รู้จะต้องเน้นสักกี่ครั้งว่าเขียนแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็หวังว่า
ครับ อ่า
ไอ้ความสุขที่เราได้สื่อไปตามถ้อยคำต่างๆเนี่ย มันก็จะเรียกว่าทางคนอ่านเขาสามารถที่จะรับรู้ได้
แม้ว่าวรรณกรรมเยาวชน
ครับ
สำหรับเด็ก
ครับ
ที่เป็นภาษาไทยคนนักเขียนไทยเนี่ยมันอาจจะขายไม่ค่อยดีในตลาดอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในตลาดเท่าไหร่อย่างนี้ป่ะฮะ
ครับ ครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคือส่วนที่เป็นความสุขความทรงจำอะไรดีๆเนี่ยสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีงามเนี่ย เราเป็นคนที่รู้ดีอยู่แล้วแล้วผมว่ามันก็เพียงพอแล้วในการที่จะเขียนหนังสือสักเรื่องหนึ่งนะครับก็
อืมจริงๆต้องมาถามนิดนึงฮะคิดว่าถ้ามีเด็กสักคนนะฮะ ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วคือได้มาเหมือนแบบซึมซับประสบการณ์ส่วนตัว ของคุณคามินเนี่ย
ครับ
คิดว่าเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
<laughs> คงต้องถามเด็กคนนั้น <laughs> ว่าเขาจะได้อะไรไปบ้าง <laughs> ก็
ต้องมาก่อนแล้วก็ต้องคุณคามินตั้งใจไว้ว่ายังไง
ผมยังเชื่อในเรื่องของการแบ่งปันกันและผมก็คิดว่า คนไทยเราอะครับก็จะมีสังคมที่จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นหลักแล้วก็เป็นมานับตั้งแต่แรกเลย
อืม
แต่ในตอนหลังๆเนี่ยไอ้ด้วยความที่เรียกว่าเราจะต้องมาแข่งขันกันจะต้องไปแบบ อยากจะร่ำรวยอยากจะมีชื่อเสียงอะไรกันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมไปว่าเราคนไทยเนี่ยจะมีพื้นฐานเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แล้วผมว่าคือถ้าเกิดทุกๆคน
อืม
ทราบและนึกถึงข้อนี้ครับไอ้ความขัดแย้งอะไรต่อไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ เพลาๆลงไปเยอะ
อืมครับผมครับนี่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเรื่องราวจากนิยายที่น่าสนใจของนักเขียนท่านนี้นะคุณคามินคมนีนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจไปกว่าฮะคือชีวิตส่วนตัวของนักเขียนซึ่งกว่าจะเดินทางมาอยู่บนในบรรณพิภพเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วก็มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมากหลายเรื่องนะครับติดตามได้จากช่วงหน้าครับ
ครับผม